สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox โหมดโหมดเดิมที่ผมลงไปแล้ว อี พี หนึ่งไว้ตอนนั้นผมเล่นถึงประมาณเจ็ดสิบเอ็ดแล้วพอดีผมบังเอิญเข้ามาแล้วผมเล่นผ่านตรงบันไดนี้ไปแล้วนะที่ผมอัดให้ดูตอนนั้นเนี่ยผมถึงด่านนี้ใช่ไหม ต่อไปเราจะไปต่อกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวก็ดูกันไปว่า จะผ่านไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ ไม่รู้ว่าผมจะหัวร้อนถึงด่านไหนนะโอ้โหไปไงวะเนี่ย โอ้ยเฮียรอบแรกกูก็ตกแล้วโอ้ย มันต้องผ่านสิวะ เออผ่านมาแล้วเว้ยเออ ผมขอเงียบๆแล้วกันนะบางทีมัน ผ่านยากเกินไป โหอันนี้อีกแล้ว ไอ้สัตว์ เออมาหนึ่งมันมีกี่อัน เอียนต่อไปถ้าโดนถ้าโดนอันแดงก็ตายโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ฟับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติอันนี้เออผ่านได้แล้ว ต่อไปได้ที่เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามผ่านมาได้แล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกูไปเดินอะไรวะ เนี่ยฮะ อันสีชมพูถ้าโดนในเลือดก็น่าจะเหลือครึ่งหลอดนะ เออ เออกูรีบไปเลย เดี๋ยวไม่ผ่านโอ้อันนี้อีกแล้วกูโคตรเบื่อเลยโอ้ยอันนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย เออผ่านขึ้นมาได้เลยเว้ยท่านผู้ชมมา เออเกือบตกไอ้สัส มาต่อไปก็เส้นตรงนะ เออ เฮียก็จะผ่านนะผู้ชม มาตอนนี้ถึงเจ็ดสิบหกกิโลเจ็ดสิบเจ็ด โอ้ยฮีประดานแบบนี้แล้วกูโคตรเบื่อเลย โอ้ย เจ็ดสิบเจ็ดรู้เว้ย ก็กูจะเล่นขึ้นผ่านนะกูใช้สมาธิแบบจริงจังมากเลย ตอนนี้ผ่านมาได้ห้าด่านจากเจ็ดสิบสอง เอ้า อะไรวะ เออผ่านมาได้ละ อันนี้อะไรอีกบันไดเนี่ยกูโคตรเบื่อเลย มันต้องเด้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 งมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ลง เออลงถูกแล้ว อันนี้อย่าประมาทกูบอกเลย ไปเด้ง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 เพื่อ ได้เจ็ดสิบแปดละ ตรงตรงปั๊บปั๊บเออ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่โอ้ย เออผ่านได้แล้วต่อไปอะไรอีก ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย เออผ่านแล้วเว้ยยัดแค่ ต่อไปอะไรวะเนี่ย โอ้ไอ้รางเลื่อนนี่อีกแล้วนะ ระดับยากกว่าเดิมใช่ไหมนี่อ๋อมันจะเปลี่ยนสีมาเรื่อยๆเนาะ จะมีอะไรนี่โคตรง่าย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 ยากยากยากโอ้โหโคตรง่ายไปหายาก ตอนนี้เราจะอยู่ที่ด่านสีเหลืองนะ นี่ก็ดูคนไปอุ้ยอุ้ย เอ้า เอ้ยผ่านทีสองทีผ่านอันนี้อะไรโอ้ย มึงมีอันนี้อีกเหรอ ขนาดธรรมดากูจะยังไม่รอดแล้วเนี่ย มึงยังมีอันนี้มากันอีกเงินหรือเอ้าอันสุดท้ายไม่ผ่านตลอดไปเลยวะ เออผ่านไปแล้วโอ้โหนี่รางเลื่อนแบบ กูต้องโดด เออเออ เออผ่านเลยทำไมมันผ่านง่ายจังวะ อันนี้อะไรโอ้โหกำแพงกั้นแบบ แบบแยกระหว่างกันด้วย ต้องเอาใหม่ไป เอ้ยนี่อย่ามากวนประสาทกูนะเว้ยมึงโดดไปเลย โอ้ย คืบเดียวเท่านั้น ที่แรกจะไม่กลับมาเล่นแล้วนะด่านเนี่ยจะลองกลับมาเล่นดูเฉย กระแสตอบรับก็ดีนะขอบคุณสิบวิวมากเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชม ผมก็เลยจัดให้อีกสัก อี พี น่าจะมีไปเรื่อยๆแหละอยากทดสอบความยากใช่ไหมเราเล่นง่ายๆมาเยอะแล้ว โอ้ย อืม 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 อืมกูผ่านมาได้แล้วอันนี้อะไรโอ้โหบอกเลย อ้าว ดอกเดียวเท่านั้นโอ้โหไม่ผ่าน ถ้าใครเก่งนี่น่าจะปืดเดียวนะ ตอนนี้แปดสิบหกแล้วเว้ย ไปมึงไปก่อนกู เอ้ยอย่าไปเฉียวนะเว้ย เฮ้ยโอ๊ย กูไปโดนเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย เอาไหมเอาไหม เออ เอออันนี้อะไรเนี่ยโอ้ย เล็กมากเลยอะทางอะ โคตรเล็กเลยแบบถ้าขยับนิดเดียวตกได้เลยนะอันเนี้ย ไอ้รางเลื่อนไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้พวกกระโดดนี่กูแบบ จะบ้าตาย เออผ่านมาแล้ว อันนี้อะไรวงกลมหมุนปะเนี่ย วงกลมหมุนปะเนี่ย ไม่หมุนนะ อู้ยเหี้ยสุดท้ายกู โอ้โหเหี้ยแต่ละอัน แต่ละด่านนี่ให้กูเล่นนี่ อันนี้อะไร เหี้ยมึงให้กูโดด แบบนี้ข้ามกำแพงอยู่เหรอ โอ้โหมึงมาเวอร์ชันธรรมดาก็โดดไม่ได้แล้วนะ มันต้องมีไอ้นี่อีกเหรอโอ้อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่รู้จังมันว่ามันทำอะไร อ๋อมันจะเป็นกระโดดแบบเนี้ย อ๋อให้เรากดตรงเฉย เออว่ะ ไม่ต้องกดกระโดดถ้ากดกระโดดมันจะกระโดดนิดเดียว นั่นไงผ่านอะไรอีก โหแล้วอันนี้มันกระโดดแล้วก็ <laughs> ไอ้นั่นมันไปก่อนละ ไม่ถึงว่ะ เหี้ยแต่ละด่านกูปวดประสาทจริงๆเออมาได้แล้วเนี่ย เออผ่านมาได้ละแต่มันกระโดดให้อัตโนมัติไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เว้ยเก้าสิบสองแล้วนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวค่อยจะมาเล่นด่านหน้านะครับผมนะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะง่ายอยู่เลยโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สิบเก้าด่านยี่สิบด่านนะวันนี้โอเคไปแล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับผมโหมดเนี้ย ใครอยากเล่นเดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้มันเดิมนะครับผม บ๊ายบายเจอกันนะครับ